จักรวาลโลกเวทมนต์ Harry Potter ที่ J.K. Rowling สร้างขึ้น เต็มไปด้วยเรื่องราวแฟนตาซีเหนือจินตนาการ และรายละเอียดที่ซับซ้อน แน่นอนว่าภาพยนตร์ที่มีความยาวแค่ 2-3 ชั่วโมง คงไม่สามารถถ่ายทอดทุกอย่างที่หนังสือบรรยายไว้ได้ทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้นผู้สร้างภาพยนตร์ รวมถึงตัวของ J.K. Rowling เอง พวกเขาจึงพยายามใส่ดีเทลเล็กๆ น้อยๆ เข้าไปในหนัง โดยที่บางครั้งก็ไม่ได้บอกให้เรารู้ แต่คลิปนี้ครับ แอนและบ่นหนังจะพาทุกคนไปพบกับ 30 ดีเทลเล็กๆ รายละเอียดน้อยๆ ที่ถูกใส่และซ่อนไว้ในหนัง แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ 1. จากภาคภาคีนกฟินิกซ์ ในตอนจบฉากที่นักเรียนทุกคนต้องกลับบ้านหลังปิดเทอม พวกเขาต้องนั่งรถลากมาที่สถานีรถไฟหมู่บ้านฮอกสมีดลองสังเกตนักเรียนหญิงคนหนึ่งข้างหลัง คนที่ใส่เสื้อขาวดูสิครับ เธอเดินมาแล้วดูเหมือนว่าจะชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ใช่แล้ว เธอเดินชนเทสตรอลนั่นเอง 2. ทุกคนรู้กันดีว่าตระกูลวิสลีย์เป็นครอบครัวพ่อมดที่มีฐานะค่อนข้างยากจน เจ็ดพี่น้องวิสลีย์ทุกคนส่วนใหญ่จะต้องใช้ของมือสอง ไม่ว่าจะเป็นตำราเรียนและเสื้อผ้า ในภาคศิลาอาถรรพ์และภาคห้องแห่งความลับ ลองสังเกตดูที่เสื้อคลุมของรอนสิครับ เสื้อคลุมของเขาจะสีซีดกว่าเพื่อนทั้งสอง นั่นก็เพราะว่ามันคือเสื้อคลุมที่ถูกส่งต่อมาจากพี่ๆ
Red hair and a hand-me-down robe. You must be a Weasley.
3. ภาคศิลาอาถรรพ์ในฉากบันไดแปรสภาพที่เต็มไปด้วยภาพเหมือนของพ่อมดแม่มดในตำนาน จะมีภาพเหมือนอยู่ภาพหนึ่งครับ คนในภาพคือแอนโบริน ราชินีคนที่สองของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 และเป็นพระมารดาของควีนอลิซาเบธที่ 1 ผู้สร้างภาพยนตร์ใส่รูปเธอเข้าไป ให้เป็นกิมมิคเล็กๆ เชื่อมโยงกับข่าวลือในหน้าประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งแอนโบลีนเธอเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด แล้วก็ถูกประหารในท้ายที่สุด 4. ฉากที่เฮอร์ไมโอนี่บรรยายเรื่องกลิ่นที่เธอได้รับจากน้ำยาลุ่มหลง หรืออีกชื่อก็คือยาเสน่ห์ให้ทุกคนลองดูที่ไอของน้ำยาที่ลอยขึ้นมานะครับ มันจะเปลี่ยนสีไปตามสิ่งที่เธอบรรยาย พอถึงท้ายประโยค ไอของน้ำยาลุ่มหลงก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอมส้ม สีเดียวกับสีผมของรอนวีสลีย์ 5. ฉากที่โอลิเวอร์วูดสอนแฮร์รี่เรื่องการเล่นควิดดิชและแนะนำให้เขารู้จักกับลูกบอลต่างๆ ตอนที่แฮร์รี่ปล่อยลูกโกลเด้นสนิชออกไปจากมือ ให้ลองสังเกตที่โอลิเวอร์วูดให้ดี เขาแทบจะมองไม่เห็นลูกสนิชเลย เพราะมันบินเร็วมาก เร็วเกินกว่าที่คีเปอร์อย่างเขาจะมองตามทัน ในขณะที่ Harry Potter เขาสามารถจับตาดูลูกสนิชที่บินไปบินมาได้อย่างแม่นยำ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ของการเป็นซีเกอร์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ 6. ภาคภาคีนกฟินิกซ์ในฉากความทรงจำอันเลวร้ายของสเนปตอนที่เจมส์พอตเตอร์ปลดอาวุธสเนปซีเรียสแบล็กก็พูดขึ้นมาว่าเก่งนี่เจมส์พอมาถึงฉากที่ภาคีสู้กับผู้เสพความตายพร้อมกับแฮร์รี่ที่ห้องมรณะในกองปริศนาแฮร์รี่สามารถปลดอาวุธผู้เสพความตายได้อย่างยอดเยี่ยมซีเรียสเขาก็เลยตะโกนชมแฮร์รี่เป็นประโยคเดียวกันว่าเก่งมากเจมส์
Expelliarmus! Nice one, James. Expelliarmus! Nice one, James!
7. ฉากที่ห้องโถงใหญ่ตอนที่เชมัสฟินิกันขอโทษแฮร์รี่เรื่องที่เขาหลงเชื่อ fake news ของ Daily Prophet ให้สังเกตโต๊ะอาหารซ้ายมือของบ้านเรเวนคลอครับจะเห็นว่ามีซีเรียลยี่ห้อหนึ่งวางไว้มันคือยี่ห้อเชียริอัลอาหารเช้าของพ่อมดซึ่งคิดว่าน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีเรียลของมาเกิลที่มีขายอยู่ในโลกจริงที่ชื่อว่าเชียริออส 8. ลองดูฉากนี้ในภาคศิลาอาถรรพ์ฉากที่แฮร์รี่รอนและเฮอร์ไมโอนี่คุยกับแฮกริดเรื่องนิโคลัสแฟรมเมลดูที่ผ้าพันคอของทั้ง3สิครับพวกเขาสวมผ้าพันคอกันคนละสไตล์เลยซึ่งแสดงให้เห็นถึงบุคลิกของแต่ละคนได้เป็นอย่างดีเฮอร์ไมโอนี่ผูกผ้าพันคอไว้อย่างเรียบร้อยไร้ที่ติส่วนของแฮร์รี่เขาพันคอไว้หนึ่งทบแล้วก็พาดไว้บนไหล่แบบหลวมๆในขณะที่รอนวิสลีย์เขาแค่เอามันพาดไว้ที่คอ 9. ในภาคถ้วยอัคนีให้ทุกคนลองดูที่โลโก้ของ Warner Brothers ในฉากเปิดเรื่องสิครับเราจะเห็นคล้ายๆกับเกล็ดของงูเลื้อยอยู่บนโลโก้ถ้าไม่สังเกตดีๆคิดว่าหลายคนคงไม่เห็นแล้วก็ปล่อยผ่านชัดเจนและแน่นอนว่ามันคือนากินีเป็นการเปิดตัวงูของโวลเดอมอร์ก่อนที่มันจะเลื้อยเข้าไปสมทบเจ้านายของมันที่บ้านของริดเดิล 10. ใน end credit ภาคนักโทษแห่งอัสคาบันบนแผนที่ตัวกวนจะเห็นว่ามีรอยเท้าใครคนหนึ่งกำลังเดินเข้าไปที่สติงบอมสโตร์ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นร้านขายของตลกผิดกฎของฮอกวอตส์ในร้านจะขายพวกระเบิดของเหม็นต่างๆและรอยเท้าที่ว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของอาจารย์คนหนึ่งที่เดินเข้าไปในร้านค้าแล้วหลังจากนั้นก็มีรอยเท้านักเรียนแตกฮือวิ่งหนีออกมา 11. ในภาคภาคีนกฟินิกซ์แฮร์รี่สวมเสื้อสเวตเตอร์ติดกระดุมไปสอนการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดให้กับเพื่อนๆในกองทัพดัมเบิลดอร์นี่เป็นไอเดียของแดเนียล แรดคลิฟครับเขาอยากให้ Harry Potter พยายามเลียนแบบการแต่งตัวของศาสตราจารย์ลูปินอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดคนโปรดตลอดกาลของเขานั่นเอง 12. ในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่จะมีตู้เก็บอุปกรณ์และวัตถุเวทมนต์มากมายหนึ่งในนั้นจะมีวัตถุวิเศษอยู่ชิ้นหนึ่งครับมันมีลักษณะคล้ายๆกับสัญลักษณ์ของเครื่องรางยมทูตเหมือนเป็นการบอกใบ้ว่าดัมเบิลดอร์เป็นพ่อมดที่เคยครอบครองเครื่องรางยมทูตทั้ง3ชิ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมล่องหนก่อนจะส่งคืนให้กับแฮร์รี่หินชุบวิญญาณก่อนที่จะทำลายแหวนและซ่อนมันไว้ในลูกสนิชและไม้เอลเดอร์ก่อนที่จะโดนเดรโกมาฟอยปลดอาวุธ 13 หลังจากที่เดรโกมัลฟอยโดนบักบิ๊กโจมตี เขาได้รับบาดเจ็บจนต้องเข้าเฝือก แต่เราทุกคนรู้กันดีว่าเขาเสแสร้งแกล้งเจ็บและเกินจริงไปมาก นั่นก็เพื่อหวังผลให้ใครสักคนถูกลงโทษ ซึ่งนั่นก็คือแฮกริดแล้วก็บักบิ๊ก ดูที่ฉากวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดของลูปินนะครับ จะเห็นว่าเดรโกใช้แขนข้างที่เขาบาดเจ็บ ผลักเนวิลไปให้พ้นทางอย่างแรง จริงๆ คือหายเจ็บตั้งนานแล้ว แต่ขอเจ็บต่อเพื่อเรียกร้องความสนใจตามสไตล์ของเดรโก 14 สมาชิกกองทัพดัมเบิลดอร์ประกอบไปด้วยนักเรียนชายและหญิง ซึ่งถ้าลองสังเกตเฉพาะกลุ่มแก๊งผู้หญิง ผู้หญิงทุกคนจะสวมกระโปรง แต่มีจินนี่วีสลีย์เพียงคนเดียวที่สวมกางเกง มีความเป็นไปได้ว่ากางเกงที่เธอสวม น่าจะเป็นกางเกงมือสองที่ถูกส่งต่อมาจากบรรดาพี่ชายทั้ง 6 คนของเธอ 15 ในภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน ฉากที่ร้านหม้อใหญ่รั่ว ลองสังเกตที่พนักงานของร้านนะครับ ตอนที่เขาเก็บโต๊ะและใช้ผ้าทำความสะอาด เขาเอาผ้าถูโต๊ะ เก็บขวดขึ้นมา และทำมันหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นทริคเวทมนต์เล็กๆ ที่ถ้าไม่สังเกตก็คงไม่เห็น 16 ใน end credit ภาคศิลาอาถรรพ์ตรงรายชื่อนักแสดงของริชาร์ดเบรมเมอร์ ซึ่งเขารับบทเป็นโวลเดอมอร์ที่ติดอยู่หลังหัวของควีเรล จะสังเกตเห็นว่าผู้สร้างไม่ได้ระบุว่าเขารับบทเป็นโวลเดอมอร์แต่พวกเขาเลือกที่จะใส่ประโยคว่า he who must not be named หรือคนที่ไม่ควรเอ่ยนาม ซึ่งก็คือโวลเดอมอร์นั่นแหละครับ 17 detail ข้อนี้หลายคนน่าจะรู้แล้ว แต่บางคนก็อาจไม่เคยรู้ ในภาคเครื่องรางยมทูต part 2ฉากที่มักกอนนากัลเปิดฉากโจมตีสเนป สเนปไม่ได้ตอบโต้คาถาของเธอเลย แถมเขายังช่วยเบี่ยงคาถาของมักกอนนากัลไปที่สองพี่น้องผู้เสพความตายอเล็กโตและอามิคัสแคโรจนพวกเขาสลบไปเพราะแรงคาถา 18 ฉากที่กิลเดอรอยร็อกฮาร์ตพยายามจะหนีในภาคห้องแห่งความลับ จะเห็นว่ามีวิกผมปลอมวางอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา เห็นได้ชัดว่าแม้แต่ผมอันสวยสวยงามของเขาก็ยังเป็นของปลอมเลย ไม่ต่างอะไรกับอาชีพการงาน 19 ในภาคถ้วยอัคนี สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือ 3 ภารกิจหลักของการประลองเวทไตรภาคี โดยเฉพาะภารกิจแรกที่ต้องรับมือกับมังกร ซึ่งภาพสุดท้ายของหางหนามก็คือ มันตกลงไปในเหวลึกอย่างไม่รู้ชะตากรรม ใน end credit ผู้สร้างก็เลยใส่มุกตลกเล็กๆเข้าไป ด้วยประโยคว่าไม่มีมังกรตัวใดได้รับอันตรายระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ 20 ช่วงสงครามฮอกวอตส์ในภาคเครื่องรางยมทูต part 2ลองสังเกตการแต่งตัวของแฮร์รี่กับเนวิลสิครับ ทั้งสองแต่งตัวคล้ายกับพ่อของพวกเขามากๆ แฮร์รี่สวมแจ็คเก็ตและมี layer ข้างในเหมือนพ่อ ส่วนเนวิลเขาสวมสเวตเตอร์ลายคล้ายกับเสื้อของพ่อเป๊ะ 21 ลูน่าเลิฟกูดเป็นแม่มดที่มีความแตกต่าง โดดเด่น และเป็นตัวของตัวเองมากๆ จะสังเกตได้จากฉากสงครามฮอกวอตส์ท่ามกลางเสื้อคลุมฮอกวอตส์สีดำ แต่ลูน่าเลิฟกูดกลับโดดเด่นและป๊อปขึ้นมา ด้วยสีเสื้อที่สดใสกว่าเพื่อน 22 น้ำยานำโชค เป็นน้ำยาวิเศษที่ศาสตราจารย์สลักฮอนสามารถปรุงส่วนผสม และนำมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในภาคจบตอนที่มักกอนนากัลและคนอื่นๆ เตรียมตัวที่จะปกป้องฮอกวอตส์เราจะเห็นศาสตราจารย์สลักฮอนวิ่งมาจากด้านหลัง เขาควักบางอย่างออกมาดื่ม ก่อนจะไปเสกคาถาปกป้องปราสาท คาดว่าสิ่งนั้นก็คือน้ำยานำโชค ซึ่งก็ดูเหมือนจะได้ผลดีด้วย 23 ในภาคเครื่องรางยมทูต part 2ฉากที่ทุกคนตกใจ ตื่นเต้นและดีใจ ก็คือฉากที่ Harry Potter กระโดดลงมาจากอ้อมแขนของแฮกริดซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขายังไม่ตาย สังเกตที่จอร์จนะครับ พอเขาเห็นว่าแฮร์รี่ยังไม่ตาย เขาก็รีบหันไปด้านขวาโดยอัตโนมัติ เพื่อที่จะบอกเฟร็ดว่าแฮร์รี่ยังไม่ตาย เพราะโดยปกติเฟร็ดจะยืนอยู่ข้างเขาเสมอ แต่น่าเศร้าที่ตอนนั้นเฟร็ดได้จากไปแล้ว 24 คุณย่าของเนวิลรู้ดีว่าหลานชายเป็นเด็กขี้ลืม เธอก็เลยซื้อลูกแก้วเตือนความจำให้เป็นของขวัญ ซึ่งควันที่อยู่ในลูกแก้วจะเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที หากเจ้าของลืมบางสิ่ง ตลกตรงที่ว่าเนวิลเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองลืมอะไร แต่ดูเหมือนว่าคนดูจะรู้นะครับ เพราะในฉากนี้ของภาคศิลาอาถรรพ์ถ้ามองไปรอบๆ เราจะเห็นว่าทุกคนสวมเสื้อคลุมฮอกวอตส์กันหมด ยกเว้นก็แต่เนวิล 25 ฉากที่เฮอร์ไมโอนี่ต่อยหน้าเดรโก ในภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน จะมีอยู่จังหวะหนึ่งครับที่เป็นฉากมุมกว้าง สังเกตที่ทางเดินของปราสาท จะเห็นว่ามีมือเล็กๆของใครบางคนเกาะอยู่ตรงขอบทางเดิน มือนั้นก็คือมือของเฮอร์ไมโอนี่ที่เธอย้อนเวลามากับแฮร์รี่ และซุ่มแอบดูเหตุการณ์นั่นเอง 26 ในบรรดา end credit ของ Harry Potter ทั้งหมด แอดชอบภาคนักโทษแห่งอัสคาบันที่สุดครับ ที่มันเป็นแผนที่ตัวกวน คือมันมีความ create แล้วก็มีรายละเอียดเล็กน้อย ใส่เข้ามามากมาย แต่มีอยู่หนึ่งมุกตลกที่แอบเอ๊ะอยู่เบาๆ ก็คือรอยเท้าของคนสองคน ที่ดูเหมือนจะวางอยู่ตรงตำแหน่งที่ไม่น่าจะปกติ ชัดเจนว่าสองคนนั้นกำลังทำอะไรบางสิ่ง ที่ในภาพยนตร์และวรรณกรรมเยาวชนอย่าง Harry Potter เขาจะไม่พูดถึงกันแน่นอน 27 ฉากในร้านหม้อใหญ่รั่ว ตอนต้นเรื่องของภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน นอกจากจะมี cameo อย่างเอียนบราวน์นักร้องนำจากวงดนตรี The Stone Roses ของอังกฤษมานั่งแสดงเป็นพ่อมดที่กำลังคนกาแฟด้วยเวทมนต์ แถมยังอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์ของมักเกิลในตำนานอย่าง A Brief History of Time ของสตีเฟนฮอว์กิงชัดเจนว่าผู้สร้างภาพยนตร์ เขาพยายามอยากจะบอกกับคนดูว่าวิทยาศาสตร์กับเวทมนต์อาจห่างกันแค่เพียงเส้นบางๆเท่านั้น 28 ในภาคศิลาอาถรรพ์ข้อนี้หลายคนอาจรู้แล้ว แต่บางคนก็อาจไม่รู้นะครับ ตอนที่แฮร์รี่เห็นสเนปครั้งแรก เขารู้สึกเจ็บที่แผลเป็น จนเขาคิดว่าความเจ็บปวดนี้เกิดขึ้นเพราะสเนปแต่เปล่าเลยครับ คนที่นั่งข้างๆสเนปต่างหาก ในตอนนั้นควีเรลมีโวลเดอมอร์ติดอยู่ที่หลังหัวแล้ว และด้วยความที่เขาหันหลังให้กับแฮร์รี่ นั่นแปลว่าโวลเดอมอร์หันหน้ามาหาแฮร์รี่เต็มๆ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมแฮร์รี่เจ็บที่แผลเป็น
Harry, what is it?
29 ในภาคเครื่องรางยมทูต part 2ฉากการตายของเซเวอรัส สเนปจะเห็นว่ามีผ้าพันคอของบ้านกริฟฟินดอร์แขวนอยู่ด้านหลังของสเนปมันถูกตีความหมายว่าสเนปเป็นพ่อมดที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและทำหน้าที่ของตัวเองจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต นอกจากนั้นดัมเบิลดอร์ยังเคยบอกอีกด้วยว่าสเนปเป็นคนกล้าหาญเขาเชื่อว่าบางครั้งหมวกคัดสรรก็ตัดสินใจให้กับใครบางคนเร็วเกินไป 30 ประโยคสุดท้ายในหนังสือคือ แผลเป็นนั้นไม่ได้ทำให้แฮร์รี่เจ็บปวดมานานถึง 19 ปีแล้ว และในภาพยนตร์เมื่อกล้องค่อยๆ close up ไปที่ใบหน้าของเพื่อนทั้ง 3 คน จะเห็นได้ว่ารอยแผลเป็นรูปสายฟ้าฟาดของแฮร์รี่จางลงไปมากๆ จนแทบจะมองไม่เห็น และนี่ก็คือทั้งหมดของ 30 ดีเทลเล็กๆ ที่ถูกซ่อนไว้ในภาพยนตร์ Harry Potter ทุกภาคครับ ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ เผื่อเจออะไรมากกว่านี้แล้วมาบอกแอดด้วย ส่วนคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ